พออายุ50-60นี่วัยทองแล้ว
อือฮึ
อืม
ผิวมันก็เหมือนใบไม้แห้งกรอบ
อ
ค่ะ
หืรือกางเกงในที่มันเยิน
ม
โหคุณหมอซะเห็น
เห็นภาพเลยกางเกง
ที่มันใช้นานๆนะ
นี่
ในโดนยืด
มันก็ยืดไง
เอางี้ คิดดีไม่ได้เลย
ไม่ใช่เพราะว่า อิลาสติกเนี่ยมันหมดแล้ว
ค่ะ หมดไปแล้ว elastic หมดแล้ว
หมดไปแล้วฮอร์โมนก็ไม่มี
ค่ะ
ค่ะ
รังไข่ก็ไม่ทำงานแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ความชุ่มผิวพรรณมันก็ไม่ชุ่มไม่
ผิวพรรณก็จะ ไม่มีความชุ่มชื้นแล้ว
มันก็เป็น
อืม
ดึงหนังแห้งๆ
อา
มันตึง ดึงไป
ค่ะ
มันก็แบนๆไปอย่างเงี้ย
อา
เออใช่
ไม่มีมิติเราก็เลย
ๆๆๆๆ อืม
จะเปลี่ยนผิวเขายังไงเนาะเราก็มานั่งคิดโอ้มันมีเซลล์ในร่างกาย
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เซลล์ในร่างกายก็เราก็เอามาเติมที่ใต้ผิวหนังปรากฏว่าสิ่งที่เราดึงไปเนี่ยแล้วเราพอเรา ฉีดไอ้พวกเซลล์เข้าไปเนี่ยเหมือนกับว่าผิวเนี่ยมันได้อาหารนะ
อะฮะ
อ
มันได้ความชุ่มืชื้น
ม
ค่ะ
นะไม่ได้ฉีดไขมันนะ
ค่ะ
ค่ะ
ไอ้ที่เขาไปฉีดนะฉีดไขมันมันอยู่ก็ 2-3 เดือนมันก็
อือฮึ
อ๋อหลายๆคนยัง
ละลายหมดแล้ว
อ๋อ
เข้าใจว่าเป็น
อันนี้ no
ฉีดไขมันแต่จริงๆแล้วไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ได้ฉีดไขมันเป็นฉีดเขาเรียกว่า
อื ม
multi cell นะหรือ
Multi Cell
Multicell
multi cell ซึ่งเป็นเซลล์หลายชนิดเลย แต่บอกไม่ได้
อืมเป็น
ล
อืม
ความลับัของที่นี่
บของธีรพร
ค่ะ
อือฮึ
ผิวที่ดึงตึงนะมันก็ยืดไปแล้วเราก็ต้องทำให้มันมีความ
ค่ะ ค่ะ
ฟูขึ้นมาหน่อย
ฟูขึ้นมา
ผิวฟู
ใช่ไหมสองมิติ
เพราะ
ค่ะ
มิติหนึ่ง
เด็กๆเนี่ย ผิวเขาจะฟู
ใช่ ใช่แต่นี่ในคนแก่เนี่ยโหพอเราฉีดเข้าไปหน้าเขาจะใสขึ้น
ค่ะ พอมันไปหมดแล้ว
อื
มาอีกเลย
ค่ะ
ม
ไอ้ที่ดึงไว้เนี่ยมันก็ อิ่มเข้ามา
อ
อื
ม
ม
แล้วมันทนอ่ะเพราะไอ้เซลล์
ค่ะ
ค่ะ
ตัวเนี้ยเป็นสิ่งมีชีวิต
อือฮึ
มันเข้าไปแล้วมันก็ไปแบ่งตัวสร้างแล้วเป็นเนื้อใหม่เราเลยเขาเรียกว่า
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เปลี่ยนผิวไปเลย
อ๋อ
อืม Multi Cell ใช่ไหมคะคุณหมอ
ค่ะ
multi cell
Multi Cell
Multicell
ผมก็เลยไม่อยากจะบอก
ไม่สามารถที่จะลงลึกรายละเอียดได้มากกว่า
ค่ะ ลึกได้ใช่
ได้อยากรู้ก็เคาะเข้า
นี้
มาที่นี่
มา
เคาะมา
เลย
คุยหลังบ้านได้
อ่า
มาคุยหลังบ้านได้แต่
ค่ะ
คุยหลังบ้านได้
รับรองได้ว่าทำมาแล้วดีจริง